เสียงอึกทึกของถนน Yaowarat ยามค่ำคืน คละเคล้ากลิ่นหอมของอาหารนานาชนิด ผู้คนเดินขวักไขว่ใต้แสงไฟนีออนหลากสีสัน ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือศาลเจ้าเก่าแก่ก็บิดเบี้ยว แสงสีเขียวมรกตฉีกฟาดผืนฟ้าผ่าลงกลางสี่แยก ผู้คนแตกฮือด้วยความตกใจ เสียงระเบิดตูมสนั่นพื้นสั่นสะเทือน ควันโขมงคลุ้งไปทั่วบริเวณ เมื่อควันจางลง ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นยืนเด่นสง่าอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังเล็กน้อย ชายหนุ่มผู้นั้นมีผมตั้งสีดำเหมือนเปลวไฟ ดวงตาคมกริบ ชุดฝึกสีส้มและรองเท้าบูทสีน้ำเงินเป็นเอกลักษณ์ เขาคือซงโกคู ผู้แข็งแกร่งจากดาวไซย่า โกคูมองรอบตัวด้วยความประหลาดใจ แสงสีนีออนระยิบระยับ กลิ่นหอมฟุ้งของผัดไทย ก๋วยจั๊บ และปลาหมึกย่างลอยแตะจมูก เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ โอ้โห กลิ่นอะไรเนี่ย หอมจังเลย ท้องของเขาร้องโครกครากทันที ราวกับว่ามิติใหม่นี้ได้ปลุกความหิวโหยที่ไม่เคยหลับไหลของเขาให้ตื่นขึ้นมา โกคูหันไปเห็นร้านรถเข็นที่ควันฉุย น่ากินไปหมดเลย เขาพุ่งตัวเข้าไปอย่างรวดเร็วราวกับกระสุน โดยไม่สนใจสายตาตกตะลึงของผู้คนรอบข้าง เขาพร้อมที่จะสำรวจโลกใหม่นี้ด้วยกระเพาะที่ว่างเปล่า และความกระหายในการผจญภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุด อีกมุมหนึ่งของถนน Yaowarat ณ ร้านบะหมี่เกี๊ยวเจ้าดัง นารูโตะอุซึมากิกำลังซดบะหมี่ชามโตอย่างอร็ดอร่อย อืม ราเมนที่นี่รสชาติแปลกดี แต่ก็อร่อยไปอีกแบบ เขามองเห็นความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากมุมถนน และสัมผัสได้ถึงพลังงานประหลาดที่ปะทุขึ้นมา อะไรกันเนี่ย มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ หรือว่านี่คือการทดสอบของโฮคาเงะรุ่นที่ เจ็ด หรือเปล่า นารูโตะรีบควักเงินออกมาวางบนโต๊ะ แล้ววิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเสียงบ่นของเจ้าของร้านที่ยังไม่ได้นับเงิน เขาพุ่งตรงไปยังจุดเกิดเหตุด้วยความเร็วของนินจา ดวงตาสีฟ้าจับจ้องไปที่ร่างปริศนาของโกคู เฮ้ย นายเป็นใครกันนะ นารูโตะตะโกนถามพร้อมกับเตรียมพร้อมรับมือ โกคูหันมามองนารูโตะด้วยรอยยิ้มกว้าง ฉันชื่อโกคู นายมาจากไหนเนี่ย แล้วนี่ที่ไหนกัน โกคูยังคงงงงวยกับสถานการณ์ ฉันคือนารูโตะอุซึมากิ โฮคาเงะรุ่นที่ เจ็ด แห่งโคโนฮะ และที่นี่คือถนน Yaowarat ในกรุงเทพ นารูโตะตอบกลับด้วยความมั่นใจ แม้ในใจก็รู้สึกงงไม่แพ้กัน โฮคาเงะ โคโนฮะ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อพวกนี้เลย โกคูเกาหัวแกรกๆ นายต่างหากแหละที่มาจากไหน แต่งตัวก็แปลกๆ ทั้งสองจ้องหน้ากันอย่างระแวง ทว่ากลิ่นหอมของอาหารที่ลอยมาตามลม ก็ทำให้ความตึงเครียดลดลงชั่วคราว นารูโตะเห็นสีหน้าหิวของโกคูจึงชี้ไปที่ร้านอาหารข้างทาง นายดูหิวจังเลยนะ กินอะไรก่อนไหม ราเมงที่นี่อร่อยสุดๆเลย โกคูตาลุกวาว ราเมง ฉันชอบราเมง ทั้งสองจึงตกลงที่จะสงบศึกชั่วคราว และมุ่งหน้าไปยังร้านบะหมี่เกี๊ยวที่นารูโตะเพิ่งจากมา พวกเขานั่งลงข้างกัน โกคูสั่งบะหมี่เกี๊ยวพิเศษชามยักษ์ ส่วนนารูโตะก็สั่งเพิ่มอีกชาม ทั้งสองแลกเปลี่ยนเรื่องราวของโลกตัวเอง โกคูเล่าถึงการผจญภัยกับฟรีเซอร์ เซลและบู นารูโตะเล่าถึงแสงอุสา โอโรจิมารุ และสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ ทั้งสองต่างทึ่งในเรื่องราวของอีกฝ่าย พวกเขาพบว่าแม้จะมาจากต่างมิติ แต่ก็มีบางสิ่งที่คล้ายกัน คือความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และที่สำคัญที่สุดคือความรักในการกิน ขณะที่พวกเขากำลังซดบะหมี่กันอย่างเอร็ดอร่อย จู่ๆก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นมาจากตรอกข้างร้าน ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งกำลังข่มขู่คุณลุงเจ้าของแผงลอยขายของเก่า ส่งของเก่าที่มีพลังงานประหลาดนั่นมาให้พวกเราซะ หนึ่งในชายฉกรรจ์ตะโกนขู่ โกคูและนารูโตะเงยหน้าขึ้นมองพร้อมกัน มีเรื่องอะไรกันนะ นารูโตะขมวดคิ้ว ดูเหมือนพวกอันธพาลกำลังหาเรื่องคุณลุงนะ คุณลุงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆกันอธิบายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกมันตามหาเครื่องรางโบราณที่ตกมาจากฟ้าเมื่อคืนก่อน พวกมันบอกว่ามันมีพลังงานมิติบางอย่าง โกคูและนารูโตะหันหน้ามองกัน พวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่คุ้นเคยจากเครื่องรางนั้น อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขามาอยู่ที่นี่ ทั้งสองพยักหน้าให้กัน เราจะปล่อยให้พวกเขาทำร้ายคนบริสุทธิ์ไม่ได้หรอก นารูโตะลุกขึ้นยืนด้วยความมุ่งมั่น โกคูยิ้ม เยี่ยมเลย ฉันกำลังอยากขยับแข้งขยับขาพอดีเลย พวกอันธพาลหันมาเห็นโกคูและนารูโตะ แกสองคนเป็นใครเนาะอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้าน หัวหน้าอันธพาลตะโกนขู่ นารูโตะประสานอิน เงาแยกร่าง ร่างโคลนนิ่งหลายสิบตัวปรากฏขึ้นรายล้อมกลุ่มอันธพาลทำให้พวกมันตกใจจนหน้าซีด โกคูพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วเหนือเสียง จัดการกับอันธพาลอย่างรวดเร็วด้วยหมัดเดียวจอด พวกมันกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง หัวหน้าอันธพาลซึ่งมีเครื่องรางประหลาดห้อยอยู่ที่คอ เห็นท่าไม่ดี จึงกระโดดหนีขึ้นไปบนหลังคาตึกแถว แกสองคนไม่รู้หรอกว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ พลังของเครื่องรางนี้จะทำให้พวกเรายิ่งใหญ่ มันตะโกนพร้อมกับฉายแสงสีแดงออกมาจากเครื่องราง แสงนั้นพุ่งตรงเข้าใส่โกคูและนารูโตะ นารูโตะกระโดดหลบได้อย่างฉิวเฉียด ระวังนะโกคู พลังงานนี้ไม่ใช่เล่น โกคูรับพลังงานนั้นเต็มตัว แต่ก็ยืนหยัดได้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่นี้เองเหรอ ไม่เห็นจะคันเลย หัวหน้าอันธพาลอึ้งกับความแข็งแกร่งของโกคู บ้าไปแล้วเป็นไปไม่ได้ หัวหน้าอันธพาลตกใจจนหน้าถอดสี มันเริ่มสำแดงพลังทั้งหมดจากเครื่องรางทำให้เกิดคลื่นพลังงานสีแดงที่รุนแรงแผ่กระจายไปทั่ว Yaowarat ไฟนีออนกระพริบดับ ผู้คนเริ่มหวาดกลัวแล้ววิ่งหนี โกคูสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของมิติที่เริ่มไม่เสถียร ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป มิติที่นี่อาจจะพังทลายได้ โกคูสีหน้าจริงจังขึ้น นารูโตะพยักหน้า พวกเราต้องหยุดมันให้ได้ เขาพุ่งตัวเข้าใส่หัวหน้าอันธพาลพร้อมกับ กระสุนวงจักร แต่อีกฝ่ายใช้พลังของเครื่องรางสร้างโล่ป้องกันไว้ได้ แกมันอ่อนหัดนัก พลังแห่งมิติของข้าจะกลืนกินทุกสิ่ง หัวหน้าอันธพาลหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง มันส่งคลื่นพลังงานมิติที่บิดเบี้ยวเข้าใส่โกคูและนารูโตะพร้อมกัน ทำให้ทั้งสองกระเด็นไปคนละทาง โกคูรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ไม่คุ้นเคยกำลังบิดเบือนร่างกายของเขา นารูโตะเองก็ถูกพลังงานนั้นรบกวนจนไม่สามารถใช้จักระได้เต็มที่ พวกเขาล้มลงกับพื้น ท่ามกลางซากปรักหักพังของร้านค้าที่เริ่มลอยขึ้นกลางอากาศราวกับไร้แรงโน้มถ่วง นี่มันแย่แล้ว นารูโตะกัดฟันกรอด เราต้องหาวิธีหยุดมันให้ได้ ไม่งั้นทุกคนที่นี่แย่แน่ โกคูเงยหน้าขึ้นมองหัวหน้าอันธพาลที่กำลังหัวเราะอย่างเย้ย แกคิดจะทำลายโลกนี้งั้นเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก โกคูเริ่มรวบรวมพลังงาน คะ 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 คา ฮาเม ฮา แสงสีฟ้าอ่อนเปล่งประกายออกมาจากฝ่ามือของเขา พลังขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ยังไง หัวหน้าอันธพาลเริ่มรู้สึกหวาดกลัว นารูโตะเห็นโอกาส เขารวบรวมจักระที่เหลือทั้งหมด แม้จะยากลำบาก เงาแยกร่าง เขาสร้างร่างโคลนนิ่งขึ้นมาหนึ่งตัว โกคู เรามารวมพลังกัน ร่างโคลนนิ่งของนารูโตะพุ่งเข้าหาหัวหน้าอันธพาลเพื่อสร้างความไขว้เขว โกคูปล่อยคลื่นพลังคาเมฮาเมฮาออกไปอย่างเต็มกำลัง แสงสีฟ้ารุนแรงพุ่งตรงเข้าใส่หัวหน้าอันธพาลที่กำลังมัวแต่รับมือกับร่างโคลนนิ่งของนารูโตะ กระสุนวงจักร นารูโตะตัวจริงปรากฏขึ้นด้านหลังหัวหน้าอันธพาลพร้อมกับลูกบอลจักระสีฟ้าที่หมุนวนอย่างรวดเร็ว สองพลังพร้อมกัน เสียงโกคูตะโกนดังก้อง คาเมฮาเมฮาผสานกระสุนวงจักร คลื่นพลังงานสีฟ้าขนาดมหึมาปะทะเข้ากับหัวหน้าอันธพาลและเครื่องรางที่มันถืออยู่ แสงสว่างจ้าไปทั่วท้องฟ้า Yaowarat แรงระเบิดสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมือง เมื่อแสงจางลง หัวหน้าอันธพาลนอนสลบอยู่บนพื้น เครื่องรางที่เคยเรืองแสงสีแดงก็แตกสลายเป็นเสียงเสียง พลังงานบิดเบี้ยวทั้งหมดหายไป ผู้คนต่างโห่ร้องด้วยความยินดี โกคูและนารูโตะยืนหอบแหกแหกแต่ก็ยิ้มให้กันด้วยความพึงพอใจ พวกเราทำได้แล้ว นารูโตะชูกำปั้นขึ้นฟ้า โกคูก็หัวเราะเสียงดัง พลังของนายยอดเยี่ยมจริง ๆ นารูโตะ แสงสีเขียวมรกตเริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้า เหนือจุดที่โกคูปรากฏตัวครั้งแรก ดูเหมือนถึงเวลาที่ฉันต้องกลับแล้วสินะ โกคูพูดด้วยสีหน้าเสียดาย ฉันก็ด้วย นารูโตะพยักหน้า ก่อนที่พวกเขาจะจากกัน คุณลุงเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวก็ยกบะหมี่สองชามโตมาให้ ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม พวกนายช่วย Yaowarat ไว้ โกคูและนารูโตะนั่งลงกินบะหมี่ชามสุดท้ายด้วยกัน ราเมงที่นี่จะอยู่ในใจฉันตลอดเลย นารูโตะพูด และที่สำคัญที่สุด ฉันได้เพื่อนใหม่แล้ว โกคูยิ้มกว้าง ฉันก็เหมือนกัน หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะนารูโตะ โกคูชูกำปั้น นารูโตะชกตอบเบาๆ เมื่อกินเสร็จ แสงมิติก็สว่างวาบ โกคูและนารูโตะโบกมือลาผู้คนใน Yaowarat แล้วเดินเข้าไปในลำแสงนั้น ร่างของพวกเขาก็ค่อยๆ